เจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาอาตมาภาพจะนำเรื่อง ทิฏฐิสามจำพวก มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังไปเพื่อเป็น อนุสติในการดำเนินชีวิตของเรา ในอย่างแรกก็คือ อกิริยทิฏฐิ ซึ่งก็แปลว่า มีความเห็นว่า ไม่เป็นอันทำ สิ่งใดก็ตามที่ทำไปแล้วเนี่ย ไม่มีผล ก็คือ คนที่ ทำบาป ก็ทำไป ไม่มีผลอะไร คนที่ ทำบุญ ก็ทำไป ไม่มีผลอะไร คือปฏิเสธทั้งบุญและบาปว่าทำแล้วไม่มีผล จะทำอะไรจะทำอย่างไรก็ทำไปเถอะ จะทำดีทำชั่วก็ทำไป เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ให้ผล อย่างนี้ท่านเรียกว่าปฏิเสธทั้งหมด เรียกว่าอกิริยทิฏฐิ ปฏิเสธการกระทำทั้งหมดไม่ว่าดีว่าชั่วว่า ทำไปเลยทำแล้วไม่มีผลอะไร ก็มีเจ้าลัทธิก็คือปุรณกัสสปะในสมัยพุทธกาล แต่เราก็จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้คนทำผิดกฎหมาย ก็ต้องติดคุก ก็มีผล นี่เป็นตัวอย่าง แต่ว่า เจ้าลัทธิทั้งหลายหรือว่าผู้ที่มีทิฏฐิ อกิริยทิฏฐิทั้งหลายก็จะเห็นว่าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่วนั่นเอง ในประการที่สองก็คือ อเหตุกาทิฏฐิ มีความเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มัน ไม่มีเหตุ ความเศร้าหมอง ความบริสุทธิ์ ของคนทั้งหลาย ของสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย ที่จะทำให้มาเศร้าหมอง คนทั้งหลายเนี่ยจะบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์เอง สัตว์ทั้งหลายจะบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์เอง คือปฏิเสธเหตุทั้งหมด ปฏิเสธเหตุแห่งการกระทำ ทำดีทำชั่วนี่ไม่เกี่ยว คนเราเศร้าหมอง ก็เศร้าหมองเองไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยอะไร นี่เป็นการ ปฏิเสธ เรียกว่า อเหตุกาทิฏฐิ เจ้าลัทธิสมัยก่อนก็คือ มัคคลีโคสาร เป็น แนวความคิดอย่างนี้สอนลูกศิษย์อย่างนี้ และใน ทิฏฐิข้อที่สามก็คือ นาทิกาทิฏฐิ ความเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่มี ใครก็ตามที่จะทำบุญทำทาน จะทำการบูชา จะทำดีทำชั่วเนี่ยไม่มี โลกนี้โลกหน้าไม่มี ทำไปก็แค่นั้นแหละ สัตว์ตายแล้วก็ขาดศูนย์ คนตายแล้วก็ขาดศูนย์ ไปทำทานทำไมไปทำบุญทำไม มันไม่มีอะไร ทุกอย่างมันก็ขาดศูนย์เพราะตายแล้วก็ขาดศูนย์ ไปเห็นคนตายแล้วก็หายไปจากโลกใบนี้ ครูคนนี้ก็คือปฏิเสธทั้งเหตุและผล ครูในสมัยพุทธกาลก็คือ อาชิตะ เกศกัมพล มีแนวความคิดอย่างนี้ ยันญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพนำทิฏฐิทั้งสามประการเนี่ยมา ให้โยมได้ฟัง คนสมัยปัจจุบันนี้ก็ มีออกเฟซออกไลน์ออก ทางโซเชียลว่า อย่าทำบุญเลย อย่ารักษาศีลเลย อย่าเจริญภาวนาเลย ก็มีในสังคมปัจจุบันนี้ก็มีให้เห็น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ตัวเราต้องเป็นตัวของตัวเรา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแน่นอน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ให้เราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาถึงการดำเนินชีวิตของตนเอง เพื่อที่จะ ยกตนเอง ให้ไปสู่ สิ่งที่สงบกายสงบวาจาสงบใจในปัจจุบัน และถึงมรรคผลนิพพาน ใน อนาคตการ เจริญพร